สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาสร้าง server สิบสอง คนใน Doors นะครับ ขั้นแรกให้กดเข้ามาใน Doors แล้วก็เลื่อนลงข้างล่าง แล้วก็กดข้างล่างสุดที่มีคำว่าเซิร์ฟเวอร์กดเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ผมจะตั้งเป็นคำว่า Ambush and Me นะครับ ใครจะตั้งยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครตั้งจนพอใจให้กด buy now แล้วก็กดคำนี้ครับ ตัวสีดำๆ แค่นี้เราก็สร้าง server สิบสอง คนได้แล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย